หอคอยยักษ์ฟอกอากาศ เทคโนโลยีดักจับฝุ่น PM 2.5 ที่แคร์สุขภาพคนในประเทศเหนือสิ่งอื่นใด ระหว่างที่ตอนนี้ไทยเรายังต้องเจอกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 แบบไม่รู้จบ และก็ยังไม่รู้ว่าจะมีแนวทางแก้ปัญหายังไงให้รู้สึกว่ามันดีขึ้นอยู่บ้างนั้น ในหลายประเทศที่ประสบปัญหาฝุ่น PM 2.5 แบบเรา เขาได้หาวิธีจัดการกับฝุ่นพิษกันแบบต่อเนื่องมานานหลายปีและหลายรูปแบบ อย่างจีนเองก็เป็นหนึ่งในเมืองที่เผชิญกับฝุ่นพิษ PM 2.5 ที่เรียกได้ว่าระดับมลพิษสูงเกินมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกถึง 30 เท่า แต่ในขณะเดียวกัน จีนก็มีความก้าวหน้าในการลดมลพิษ PM 2.5 ด้วยการหาสารพัดแนวทางมาช่วยประคองคุณภาพชีวิตของประชาชน อย่างเมื่อปี 2018 จีนก็ได้นำ Smog Free Tower หรือหอคอยฟอกอากาศขนาดยักษ์มาปรับใช้ในนครซีอานของจีน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมืองที่เจอกับมลพิษร้ายแรงนี้ โดยเจ้าหอคอยนี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาช่วยบำบัดมลพิษทางอากาศที่แก้ด้วยวิธีการธรรมดาอื่นๆได้ยาก หอคอยฟอกอากาศแห่งนี้มีขนาดความสูงกว่า 100 เมตร ถูกสร้างโดยสถาบันด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมของจีน ใช้งบประมาณก่อสร้าง 12 ล้านหยวน มีค่าใช้จ่ายดำเนินงานแต่ละปี 200,000 หยวน หอคอยแห่งนี้สามารถบำบัดอากาศที่เป็นพิษ ครอบคลุมพื้นที่รอบๆหอคอยได้ราว 10 ตารางกิโลเมตร สามารถผลิตอากาศบริสุทธิ์ได้วันละกว่า 10 ล้านลูกบาศก์เมตร ช่วยลดมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะฝุ่นละออง PM 2.5 แบบเดียวกับที่คนไทยกำลังสูดเข้าปอดทุกวัน ได้ถึง 11-19% โดยเฉพาะในฤดูหนาว สำหรับแนวคิดนี้มาจากการเปิดตัว Smog Free Tower เมื่อ 4 กันยายน 2015 โดยดีไซเนอร์ชาวดัตช์ดานลุสการ์ดซึ่งเขาได้รับเงินระดมทุนผ่านเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Kickstarter จนได้พัฒนาเครื่องดังกล่าวที่มีความสูงขนาด 7 ฟุต มาช่วยสร้างพื้นที่ปลอดหมอกควันในที่สาธารณะ เพื่อให้ผู้คนในรอตเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ได้สัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ที่เจ๋งกว่านั้นลูสการ์ดยังนำอนุภาคหมอกควันที่เก็บรวบรวมได้ มาประยุกต์ใช้ในการสร้างเครื่องประดับ โดยฝุ่นละอองจากอากาศ 1,000 ลูกบาศก์เมตร จะถูกบีบอัดและปิดผนึกในลูกบาศก์เรซินสำหรับทำแหวนและกระดุมข้อมือที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกด้วย ปัจจุบัน Smog Free Tower ถูกติดตั้งในหลายประเทศที่ประสบปัญหามลพิษทางอากาศ เช่น เนเธอร์แลนด์ จีน โปแลนด์ อินเดีย ซึ่งการติดตั้งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยปรับปรุงคุณภาพอากาศ แต่ยังเป็นอนุสรณ์สถานเตือนใจให้คนตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหามลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นได้จากทุกคนไปในตัวด้วย แต่แน่นอนว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดในการใช้งานจริงอยู่ โดยเฉพาะเรื่องประสิทธิภาพในการลดมลพิษที่อาจแตกต่างกันไปตามสภาพอากาศและปริมาณมลพิษ รวมถึงค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างที่ต้องใช้บำรุงรักษาสูง แต่เพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชน ประเทศเหล่านี้เลือกที่จะทำจ้า